สวัสดีครับ เรายังอยู่กันในเรื่องของการเริ่มต้นเล่นเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งผมได้นำเสนอตอนนี้นะครับที่กำลังคุยกันอยู่ คือในเรื่องของการพิจารณานะครับ คนที่เล่นกันแบบ Audiophile เนี่ย เขา พิจารณาหรือว่าเขาฟังอะไรกันนะครับ ที่เขาเรียกว่าเสียงดีแล้วคนที่ฟังเป็นเขาฟังอะไรนะครับ แล้วก็ผมจะสรุปนะครับว่า มันจะแบ่งเป็นหัวข้อ ซึ่งที่ผ่านมาผมยังไม่ได้บอกว่า มันจะเป็นหัวข้อ 3 หัวข้อนะครับ ที่ผมพอที่จะ นำเสนอได้ก็คือ อันนี้เป็นหัวข้อแรกนะครับ ก็คือ การเล่นเครื่องเสียงแบบ Audiophile นะครับ เขาก็จะมีการพิจารณานะครับ หรือว่าที่เขาฟังกันเนี่ย ที่เรียกว่าฟังเป็นเนี่ย คุณต้องฟังอะไรให้ออกนะครับ ก็จะมีที่ผมนำเสนอไปแล้ว 4 หัวข้อก็คือความละเอียดของเสียงนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องเสียงแหลมแล้วก็เสียงกลางนะครับ แล้วก็ข้อ 3 ก็มีพลังนั่นก็คือเสียงทุ้ม แล้วก็เสียงที่เป็นธรรมชาติ คือภาพรวมของเสียงทั้งหมดต้องเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมา เสนอข้อต่อไปก็คือ 5 6 7 8 นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับในเรื่องของการที่ว่าเราฟังอะไรกันแล้วเนี่ย เราก็จะมาลอง set up นะครับ ลอง set up ก็ผมจะบอกให้คร่าวๆนะครับว่าถ้าสมมุติว่าคุณไปหา ชุดเครื่องเสียงเนี่ย คุณจะต้องหา อะไรนะครับ แล้วก็ เรื่องของ งบประมาณนะครับ คุณจะแบ่งอะไรยังไงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราได้ชุดเครื่องเสียงมาแล้ว เราก็ลองมา set up กันดูนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในแนวทฤษฎีนะครับ เพราะว่า ในแนวปฏิบัติเนี่ย อย่างเช่นเมื่อคราวที่แล้วที่ผมลงไปนะครับ ลงคลิปไปเนี่ย ผมได้มีตัวอย่างในการฟังด้วยนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นเลยนะฮะ ที่ผมลบไปแล้ว พอดีเวลาผมเปิดเสียงเพลง ในนั้นมันขึ้นเตือนว่า มันอาจจะถูกละเมิดลิขสิทธิ์ นะครับ ผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยถ้าเราเปิดเพลงไปเนี่ย มันจะไป เกี่ยวข้องกับเรื่องของลิขสิทธิ์ ผมก็เลยลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ผมก็อัดใหม่นะครับ อัดคลิปใหม่ก็คือจะ พูดถึงหัวข้อเฉยๆ แต่ไม่มีตัวอย่างในการฟังนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปแรกไปแล้วนะครับ ในหัวข้อ 1 2 3 4 เนี่ย ก็จะมีทั้งคนที่ เหมือนมาคุยฮะ อย่างเพื่อนๆเนี่ย เขาก็บอกว่าเก่งนะ สามารถจะสรุปเป็นหัวข้อได้ เพราะคนที่เล่นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าคุณได้ไปคุยกับเขาเนี่ย เขาไม่ได้แบ่งเป็นหัวข้ออย่างนี้ครับ คือจริงๆอ่ะ ถ้าบอกว่าเขาไม่ได้แบ่งก็ไม่ใช่ แต่เขาอ่ะเหมือนอยู่ในความรู้สึกของเขา ถ้าคุณไปพูดถึงเรื่องอะไรใน ที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับที่ผมบอกคุณไปเนี่ยใน12หัวข้อเนี่ยเดี๋ยวคุณเวลาเรียนจบแล้วคุณไปเจอคนที่เล่นเครื่องเสียงคุณลองถามเขาดิครับ เขาจะตอบคุณได้หมดเลยทุกอันเนี่ย แต่ถ้าคุณบอกว่าสอนหน่อยหรือว่า บอกผมหน่อยได้ไหมมีหัวข้ออะไรบ้างส่วนใหญ่เขาบอกกันไม่ได้ เพราะว่าเขามันอยู่ในเส้นเลือดเขาแล้วเพราะฉะนั้นท่าน จะมาบอกว่าเฮ้ยมีกี่หัวข้อเขาไม่รู้เขาแยกไม่ได้แต่ถ้าคุณถามเขาทีละหัวข้อ อย่างเช่นพี่ครับ ไอ้คำว่ามีตัวตนเนี่ย มันจะต้องฟังยังไงเขาอธิบายให้คุณได้เลย พี่ครับความเป็นธรรมชาตินี่มันจะต้องฟังยังไงอธิบายให้ได้ แต่ถ้าบอกว่าพี่สอนผมเป็นหัวข้อหัวข้อมาเลย มีกี่หัวข้อทั้งหมด ที่เขา มีกี่หัวข้อวะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยค่อนข้างจะชื่นชมผมว่าผมก็สามารถที่จะสรุปออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมติว่าไปเจอคนที่เล่นเครื่องเสียงเป็นๆแล้วก็ไปถามอะไรพวกนี้ครับว่ามีกี่หัวข้ออะไรเขาตอบคุณไม่ได้อย่าไป เหมือนกับไปตำหนิเขาว่าเล่นเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับพวกนั้นเล่นเป็นนะครับเล่นเป็นจนกระทั่งมันอยู่ในเส้นเลือดของเขาแล้วเขาแยกย่อยไม่ได้นะครับแล้วเวลาที่ คุณไปคุยกับพวกนี้นะครับมันจะไม่มีแล้วครับว่าความละเอียดเสียงเป็นยังไงส่วนใหญ่เขาจะวิจารณ์เป็นลักษณะลื่นไหลไปเลยนะครับว่าอย่างเช่นเวลาฟังแผ่นหรือฟังชุดหรือฟังลำโพงหรืออะไรก็แล้วแต่ เสียงแหลมเนี่ยมันเป็นประกายนะแล้วก็ มันเสียงร้องเนี่ยจะอิ่มแน่นมากเลยทำให้ มันไปสอดคล้องกับไอ้ดนตรีที่เขาเล่นนะครับเบสเขานี่ก็จะ เนี่ยครับเขาจะอธิบายเป็นอย่างนี้ครับแต่ถ้าคุณมาฟังแล้วคุณแยกหัวข้อได้ สิ่งที่เขาอธิบายนั้นมันรวมไปเหมือนกับเกือบหมดแล้วครับ ใน12หัวข้อเนี่ยเกือบหมดแล้วเหลือแต่อะไรความลึกมิติแล้วก็โฟกัส เห็นไหมครับคือใน6หัวข้อเนี้ย ที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันรวมทั้งหมดอยู่ในนั้นแล้วใน6หัวข้อนี้ชัดเจนมากแต่เรื่องพวกนี้เขาอาจจะข้อ7อะไรเงี้ยเขาอาจจะยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยแหละครับที่เขาเรียกว่าคนที่เขาเล่นเป็นเขาฟังเป็นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่โดนแซวผมเนี่ยโดนแซวบ่อยๆคือคนที่เล่นเครื่องเสียงแต่ละคนเนี่ย จะเขาเรียกว่า สมัยผมนะเขาเรียกว่าบ้าไม่เหมือนกันไอ้คำว่าบ้าเนี่ยมันเหมือนกับเป็นคำมันเหมือนเป็นคำด่าคำแบบว่าตำหนิแต่จริงๆนะในหมู่เพื่อนเนี่ยมันคือไอ้คำว่าบ้าเนี่ยเหมือนชื่นชมกันนะ ไอ้นี่บ้าแผ่นผมอะเป็นคนที่ ถูกขนานนามว่าบ้าแผ่นเนี่ยครับผมก็เลยเอาแผ่นมาให้ดูนะครับว่าของผมเนี่ยจะเป็นประเภทอย่างเงี้ยครับอันนี้คือส่วนหนึ่งนะ ของผมนี่คือจะโดนเพื่อนแซวบ่อยๆว่า เอ้ยแผ่นแกคือเขาถามอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมมีเดี๋ยวผมเอามาฟังกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็มีอันนี้ก็มีอันนั้นก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแผ่นที่ หายากที่สุดนะครับ หายากที่สุดถ้ายิ่งในประเทศไทยเนี่ยผมว่า น่าจะ ไม่เกิน5แผ่นแน่ๆนะไม่น่าจะเกิน5แผ่นผมว่าน่าจะ2แผ่นหรือ3แผ่นด้วยซ้ำนะครับหายากมากไอ้แผ่นนี้เป็นแผ่นที่น่าภาคภูมิใจ ถามว่าเสียงดีไหมก็ดีเป็นบางเพลงนะครับแต่ว่าไม่ถึงขนาดเกรด A เต็ม10นะครับแต่ว่ามันที่มาที่ไปของเขาดีเดี๋ยวผมจะเอามาโชว์ให้ดูแล้วก็มาพูดให้ฟังว่ามันไอ้แผ่นเนี้ยมันทำไมมันถึงมีคุณค่าอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็แผ่นที่ อะไรต้องมีอะไรพวกนี้นะครับอันนี้น่าจะพอ ทำได้เนอะแต่เปิดเนี่ยไม่ได้เปิดเป็นเพลงเนี่ยไม่ได้ นะครับก็ผมก็มาเกริ่นให้ฟังแต่อย่าคิดว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมัน ไม่เห็นมีสาระเลยเมื่อไหร่จะขึ้นข้อ5 6 7 8อะไรสักที คือนี่คือเป็นที่ผมพูดไปทั้งหมด อันนี้คือการที่ คุณจะ ต้องพิจารณาในการเล่นเครื่องเสียงแล้วก็ถ้าคุณไปเจอคนที่เขาเล่นเครื่องเสียงคุณให้เขาสอนในการเล่นเครื่องเสียงไม่มีใคร ออกมาเป็นหัวข้ออย่างนี้ครับ คุณต้องไปนั่งกับเขาแล้วก็ไปนั่งฟังนะครับนั่งฟังแล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะบอกให้ว่าเพลงนี้เป็นเสียงมันเป็นยังไงเพลงนี้มันคือต้องฟังตรงไหนจุดที่น่าสำคัญมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วทำไมถ้าคุณไปเจอพวกเนี้ยคุณจะรู้สึกได้ทำไมเขาฟังอยู่แผ่นเดียวเนี่ย เขาฟังอยู่อย่างนั้นนะครับอย่างผมเนี่ยผมชอบแผ่นนี้ผมชอบมากเลย ผมฟังได้จนเนี่ยครับแตกเติกอะไรเนี่ยคือถ้าเปิดเครื่องเสียงขึ้นมานะครับ ชุดผมนี่ผมจะต้องเปิด เนี่ยฮะชุดนี้เป็นชุดที่อันนี้ก็ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับค่อนข้างจะหายากมันจะมีอยู่2ปกนะครับปกหนึ่งจะเป็นอย่างเงี้ยอีกปกหนึ่งรู้สึกว่าจะสลับกัน ผมจำไม่ได้แล้วแต่มันคนละค่ายกันนะฮะอันนี้เป็น Analog Product นะครับ2แผ่นนี้ บางทีเขาก็ บางคนเขาก็ชอบอีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าเป็นของใครนะครับเป็นของค่ายไหน บางคนก็บอกอันนี้ดีอันนู้นดีก็แล้วแต่ครับแต่ผมฟังผมว่าอันเนี้ยดีทั้งคู่แหละ ดีทั้งคู่แล้วก็ <coughs> ผมก็ชอบอันนี้เพราะว่าผมมีอันนี้ นะครับโดยเฉพาะเพลง8นะครับ เพลง8เนี่ยนะครับ ทุกคนต้องเปิดครับถ้ามีแผ่นเนี้ย This Train Still Runs อันนี้ทุกคนจะต้องเปิดเพราะว่าเป็นเพลงที่โอ้โหอลังการมากครับเสียง ทุกอย่างมาเต็มนะครับถ้าเจอที่ไหนนะเจอที่ไหนซื้อได้เลยนะครับก็ผมไม่แน่ใจเมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมซื้อเนี่ยมันพันกว่าบาท ตอนหลังๆมานี่เห็นบางคนเขาไปซื้อมา 2,000 กว่าแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นเท่าไหร่นะครับ อาจจะลดลงก็ได้ อาจจะลดลงมาแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างไอแผ่นเดี๋ยวกันนะมันจะมีแผ่นรีเบคก้านะครับ แผ่นของรีเบคก้าแผ่นนี้ครับ เมื่อก่อนนี้ ตอนที่ผมซื้อนี่คือประมาณ 500 แต่มันเคยขึ้นไปถึง น่าจะ 2-3 พันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมันก็ลงมา ก็น่าจะเหลือประมาณ ตอนนี้อาจจะเหลือแค่ 500 ก็ได้ คือจะมีช่วงหนึ่งที่เขานิยมกันมาก มันก็เลยกลายเป็น แพงขึ้นนะครับ ก็ อันนี้ก็น่าจะมีนะครับ 2 แผ่นนี้นะครับ 2 แผ่นนี้เป็นแผ่นที่ฟังง่ายมาก แล้วไอ้เพลงที่อะไรนะ เพลง ที่ 12 ฮะ Spanish Harlem อันนี้เขาจะถือว่าเป็นเพลงที่ทดสอบ resolution นะครับ ความละเอียดของ ชุดเครื่องเสียงของเรานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับที่ผมพูดไปนะอย่าไปคิดว่าผมนอกเรื่องนะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในหัวเรื่องนะครับ ก็คือเวลาที่ เนี่ยครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยครับถ้าคุณไปเจอคนที่เล่นเครื่องเสียงเขาจะสอนคุณแบบเนี้ย อันเนี้ยแผ่นเนี้ยเป็นอย่างนี้ คุณไปฟังเพลงที่ 12 นะ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้ว่า มันความละเอียดของเสียงการเก็บบันทึก ที่แม้กระทั่งมีเสียงอะไรก๊อกแก๊กนะครับ เพลงที่ 12 มันเก็บหมดเลยครับ เก็บรายละเอียดทั้งหมดเลย ก็ ทำให้มันนำเสนอนะครับ ชุดเราเนี่ยนำเสนอออกมาได้ โอเค มาเรามาดูนะครับ ความมีตัวตนนะครับ หัวข้อที่ 5 นะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาแผ่น แล้วก็ แผ่นที่เป็นแผ่นที่หายากอะไรพวกนั้นนะครับ เอามาให้ดูนะครับ คราวนี้ก็ เราคุยกัน ที่ไม่ใช่หัวข้อเอาแค่นี้พอก่อนนะครับ เรามาดูหัวข้อที่ความมีตัวตนเนี่ยนะครับ ก็คือ มันเปรียบเทียบง่ายๆครับว่าอย่างเช่นถ้าสมมุติว่า เวลาที่มีคนร้องมันเหมือนคนร้องอยู่กับคุณด้วยฮะ คือมีคนร้องอยู่ข้างหน้าเรานะครับ หรือบางครั้งเนี่ยผมมีชุดที่เป็น อะไรนะเป็นวิทยุอะครับ เป็นวิทยุของทิวอลลี่เหมือนกัน อันนั้นเป็นโมเดล 1 ที่เป็นสเตอริโอนะครับ แล้วผมก็เปิดทิ้งไว้ครับ แล้วปรากฏว่า เดินเข้าห้องมาแล้วก็เอ๊ะ ทำไมมันห้องนี้ทำไมมันมีเสียงอะไรคนพูด เนี่ยฮะความมีตัวตนคือเสียงมันชัดมากอะ แล้วมันมีความรู้สึกได้ว่า นี่คือเสียงคนที่กำลังพูดไม่ใช่มาจากลำโพงไม่ใช่มาจาก วิทยุ นะครับบางทีวิทยุอะไรที่เราเปิดไว้แล้วก็ เสียงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราก็ต้องโอ้ยเปิดวิทยุใครเปิดวิทยุไว้ว่าอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แต่ถ้าสมมุติว่า ความมีตัวตนของมันเนี่ย คือน้ำเสียงมันเหมือนคนมาก เหมือนคนมันเหมือนธรรมชาติมากนั่นแหละครับคือความมีตัวตนนะครับหรือถ้าสมมติว่าเป็นชิ้นดนตรีบางทีเนี่ยความที่ อะไรนะเวลาที่ เขา เล่นชิ้นดนตรีออกมาแล้วก็มีความรู้สึกได้ว่ามันมีตัวตนมันมี เขาเรียกว่าอะไรนะมันจะมีชุดที่เป็นแซกโซโฟนนะครับเนี่ยครับ ชุดเนี้ย คือเวลาเขาเล่นมาเนี่ยมันเหมือนกับเขาเป่าไอ้ตัวแซกโซโฟนอยู่ข้างหน้าเราชุดนี้ก็เป็นชุดหายากนะครับซึ่งเป็นชุดที่ถ้ายิ่งเป็นแผ่นเสียงนะ โอ้มันประเมินค่าไม่ได้ถ้าตอนนี้นะครับชุดเนี้ยนะครับถ้าเจอแล้วก็ราคาไม่แพงพอสู้ไหวซื้อไว้เลยนะครับเป็นแผ่นถ้าเรายังไม่มีเครื่องเล่นแผ่นก็ซื้อมาเก็บไว้ก่อนนะครับ เนี่ยฮะบางทีเนี่ยคือการที่จะมาบอกว่าเวลาเล่นเล่นอะไรยังไงเวลาคนเล่นเนี่ยเขาฟังอะไรยังไงบางทีมันยากครับมันอธิบายยากแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีคนที่เล่นเป็น เหมือนคุณนะมาอยู่เนี่ยมาอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ใกล้ๆผมอะแล้วก็ อยากจะให้ผมสอนวิธีการเล่นอะไรเงี้ยผมสอนทีละข้อทีละข้อโดยเปิดเพลงให้ฟัง เนี่ยนะคุณฟังนะเพลงเนี้ยมันจะเป็นอย่างนี้ คุณก็อ๋อเป็นอย่างนี้เอง คุณฟังนะอันนี้มันเป็นอย่างนี้ อ๋อใช่ใช่มันเป็นอย่างนี้ผมเข้าใจแล้ว อย่างความมีตัวตนอ่ะคุณลองฟังแผ่นนี้ดูดิ แล้วคุณลองเทียบกับแผ่นเนี้ยคุณชอบอันไหน มันมีมวลมันมีสิ่งบางอย่างที่แบบว่าทำให้สองอันเนี้ยมันแตกต่างกัน แล้วมันเหมือนกับเวลาเป่าแซก ไอตัวเนี้ย แผ่นเนี้ยมันมีเหมือนคนมาเป่าแซกจริงๆแต่อีกแผ่นหนึ่งหรือว่า เครื่องเสียงอีกชุดหนึ่ง มันเหมือนเป่าแล้วมันก็ใช่อ่ะเสียงมันคล้ายๆอะไรเงี้ยแต่มันยังไม่จริงจังอย่างนั้นนะครับเขาเรียกว่าความมีตัวตน ต่อไปนะครับความเป็นดนตรีอันนี้ก็คือว่าถ้าคุณเคาะจังหวะนะครับ อย่างบางทีเราเวลาเราฟังเพลงเราก็ชอบเอาขยับเท้าบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับถ้าสมมุติว่า ความเป็นดนตรีเนี่ยก็คือว่า ไอตัวริทึมมันนะครับการ จังหวะจะโคนอะไรของมันเนี่ยมันต้องลงพอดี ในหนึ่งห้องดนตรีมันมีจังหวะ4จังหวะมันก็ต้องลงปึ้งปึ้งปึ้งพอดี นะครับคุณลองเคาะขานะครับตาม ที่ เสียงกลองนะครับพวกเสียงกลองพวกเสียงเบสนะครับคุณลองเคาะดึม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 โอเคทุกครั้งที่คุณเคาะไปมันลงจังหวะได้พอดีนะครับอันนี้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รู้เรื่องดนตรีเลยเนี่ยมันก็คือบางทีเราจะอธิบายได้ยากแต่เวลาเราฟังเนี่ยเราจะมีความรู้สึกได้ว่าเอ๊ะ ทำไมอันนี้มันฟังแล้วไม่ค่อยลื่นหูเลย เพราะว่าความเป็นดนตรีมันหายไป rhythm มันตะกุกตะกัก มันยืดยืดหดหดนะครับ เป็นไปได้นะครับ เรื่องของการยืดยืดหดหดอย่างที่ผม ชี้ได้ค่อนข้าง จะชัดเจนก็คือว่าถ้าสมมติว่าเครื่องเสียงอันนั้นไม่มีพลัง แล้วไปเจอเพลงที่เดินเบสนะฮะ เพลงแจ๊สบางเพลงมันจะเดินเบสดึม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  เวลาเขาไม่มีพลังเนี่ย เริ่มแล้วฮะ บางทีมันจะมีการยืดหดของ rhythm ของเขาไป จังหวะมันเสียไปอะไรพวกนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันต้องชี้อะครับว่า ตรงนี้ตรงนี้ แต่ตอนนี้ผมชี้ได้แค่ว่าเฮ้ยคุณถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยคุณไปฟังแผ่นนี้ดูสิอะไรเงี้ยแล้วถ้าเป็น เรื่องของไอ้นั่นคุณลองฟังไอ้ตัวนี้ดูสิอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะชี้ได้ขนาดแค่นั้นนะครับ จะไม่สามารถที่จะเปิดเพลงอะไร ให้ฟังเป็นตัวอย่างได้นะครับ เรื่องของการผ่อนคลายนะครับ ผ่อนคลายก็คืออันนี้ก็ง่ายๆครับ อันนี้จะความรู้สึกเราเองนะครับ ก็เล่นเครื่องเสียงเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มีคนที่ รู้ในเรื่องของพวกนี้นะครับ แล้วเราเรียนอยู่ตัวคนเดียว เอาง่ายๆเลยครับ ก็คือเริ่มที่เราฟังแล้วก็ผ่อนคลายนะครับ เราพอฟังแล้วก็รู้สึกดีอ่ะ ฟังแล้วรู้สึกดี แต่อย่าลืมนะครับว่าคุณต้องมี4หัวข้อนี้ก่อนนะ คือฟังแล้วก็ เสียงทุ้มกลางแหลมดีหมด โอเค ฟังแล้วความเป็นธรรมชาติ ผมว่าน่าจะใช่ละ แต่ถ้าสมมติว่ามันคุณฟังผิดไปพลาดไป เพราะคุณยังไม่มีประสบการณ์ ก็ไม่เป็นไร ก็ฟังไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเริ่มรู้ขึ้นมาเองนะครับว่า สิ่งที่ถูกต้องมันคืออยู่ตรงไหนนะครับ ก็คุณมี4ข้อ 4ข้อนี้เป็นหลักใหญ่เลยนะครับ 1 2 3 4 นี่ชุดเครื่องเสียงคุณต้องมีก่อนนะครับ มีเสร็จปุ๊บแล้วคุณถึงไปหาความมีตัวตนของมัน ความเป็นดนตรีของมัน แล้วก็ ฟังแล้วผ่อนคลาย นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็คือบรรยากาศ บรรยากาศนี่ก็คือว่า สมมติว่าคุณฟังเพลงอะไรที่ เอาความรู้สึก ถ้าความรู้สึกนะ ความรู้สึกของคนก็คือว่า คุณฟังเพลงเนี้ยแล้วคุณไปคิดถึงสถานที่สถานที่หนึ่ง นั่นแหละครับ นั่นคือการสร้างบรรยากาศของเสียงที่มาจากชุดเครื่องเสียงที่เรามีอยู่ ฟังแล้วก็ มันไปคิดถึงแฟน คิดถึงอะไร นั่นก็คือบรรยากาศ การสร้างบรรยากาศ แต่ถ้าสมมุติว่า ไม่ใช่แค่เพลงนะไม่ใช่แค่เพลงเพราะบางคนเนี่ยบอกเอ้ย ผมแค่เปิด วิทยุธรรมดาแล้วก็ฟังเพลงเนี้ยผมก็คิดถึงสถานที่นั้นสถานที่นี้ทุกทีเพราะว่าตอนนั้นผมไปเนี่ย ผมไปประทับใจเพราะว่าไปอะไรนะไปพักอยู่ที่นึง แล้วก็มีเสียงไอ้เสียงเพลงเนี่ยมันดังมา แว่วๆมันก็เลยทำให้ทุกครั้งที่ผมได้ยินเสียงนี้มันก็ไปจะนึกถึงสถานที่นั้นทุกทีแต่ถ้าคุณมีเครื่องเสียงดีๆ สถานที่นั้นมันจะชัดขึ้น นะครับอย่างที่ผมบอกครับถ้าสมมุติว่าคุณชอบใครอ่ะคุณชอบเสกโลโซ แล้วคุณไปฟัง วิทยุทรานซิสเตอร์กับคุณฟังที่เป็นสเตอริโอ กับคุณฟังที่เป็นระดับ audiophile เสียงเสกจะไม่เท่ากันเลย ถ้าคุณฟังในระดับ audiophile ที่ สมบูรณ์แบบพอสมควร เสกโลโซจะหล่อมาก เสียงเขาจะชัดเจนมาก เขาเล่นดนตรีเขาเล่นกีตาร์ได้เก่งมาก นั่นแหละครับเชื่อผมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็ โอเคนะก็5 6 7 8ละ นะครับสำหรับไอตัว วันนี้นะครับก็เราครบละ5 6 7 8เดี๋ยวต่อไป4หัวข้อสุดท้ายนะครับเราก็จะมาว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับในคราวต่อไปพร้อมกับ แผ่นที่ผมแนะนำว่าคุณจะต้องมีแล้วผมจะบอกว่าแผ่นเนี้ยคุณควรจะฟังเพลงไหนบ้างนะครับเพื่อจะเอาไปเป็น ตัวอย่างนะครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่มีแผ่นคุณยังไม่ได้ซื้อนะครับคุณก็อาจจะ search ในอินเทอร์เน็ตนะ search ในอินเทอร์เน็ตก็ดูรูปเนี่ยครับเดี๋ยวผมมาโชว์รูปให้ดู คุณก็เนี่ยมันแผ่นอย่างเช่นแผ่นเนี้ย คุณก็ไป search เลยครับ Rebecca Pidgeon แล้วก็ อัลบั้มเขาก็ The Raven นะครับแล้วคุณก็ search เพลงที่ 12นะครับ เพราะว่าเวลาคุณ search อย่างที่ผมบอกเป็น keyword เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเพลงอันนี้นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่ามันมีฟรี คุณก็ใช้ฟรีไปได้แต่ถ้าไม่มีฟรีก็แล้วแต่คุณละอาจจะต้องแบบเสียตังค์สักเหรียญ2เหรียญเพื่อที่จะโหลดพวกนี้มานะครับก็เหรียญ2เหรียญคุณลองคิดดูดิ เหรียญ2เหรียญ60 บาท แล้ว แต่ถ้าสมมติคุณซื้อแผ่นนะครับแผ่นนี้ก็ที่ผมซื้อมาแล้วกันนะอันนี้ผมซื้อมาน่าจะ550อย่างเงี้ยครับ ก็มันก็คุ้มอยู่นะ กับ60 บาทที่จ่ายไปนะครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาคุยกันโอเคนะครับสวัสดีครับ